อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆ ให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการเรื่องเล่าลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก ประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระผู้ได้รับการยกย่องจากผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า เป็นพระผู้เลิศทางธุดงควัตร หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ถือเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของธรรมยุตนิกาย หรือสายกรรมฐานพระป่า ท่านปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนของพระวินัยสงฆ์ และยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรอย่างเคร่งครัด ท่านยังได้วางแนวทางในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนา ตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แก่คนทั่วไปอย่างกว้างขวาง จนมีพระสงฆ์และฆราวาสเป็นลูกศิษย์จำนวนมาก แนวคำสอนของท่านเป็นที่รู้จักกันดีในนามว่า คำสอนพระป่า สายพระอาจารย์มั่น หลวงปู่ได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ 15 ปี ณ วัดคำบง เมื่อบวชได้ 2 ปี บิดาร้องขอให้ลาสิกขา เพื่อช่วยการงานทางบ้าน แต่จิตใจท่านกลับคิดถึงแต่ร่มกาสาวพัสตร์อยู่เนืองจิต ต่อมาหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล ได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่บ้านคำบง พระอาจารย์มั่นในขณะเป็นฆราวาส จึงเข้าถวายการรับใช้ และมีจิตศรัทธาในข้อวัตรปฏิบัติของหลวงปู่เสาร์ ต่อมาได้ถวายตัวเป็นศิษย์ติดตาม เดินทางเข้าเมืองอุบลราชธานี หลวงปู่ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ 23 ปี ณ วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 12 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2436 โดยมีพระอริยกวี อ่อน ธรรมรักขิโต เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีทา ชยเสโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ สุย ญาณสโย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับการขนานนามเป็นภาษามังคธว่า ภูริทัตโต แปลว่า ผู้ให้ปัญญา หลังจากนั้นได้ศึกษาธรรมปฏิบัติ ณ วัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช 2436 และได้ออกจาริกเดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล ต่อมาพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ได้ธุดงค์วิเวกพำนักจำพรรษา ณ พระธาตุพนม ในปีพุทธศักราช 2443 ซึ่งพระธาตุพนมในสมัยก่อน ประชาชนไม่รู้ถึงความสำคัญ จึงไม่มีใครสนใจเท่าใดนัก เมื่อคณะของท่านมาพำนักจำพรรษา จึงได้บอกให้ชาวบ้านและญาติโยมทราบว่า พระธาตุพนมองค์นี้เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นพระธาตุที่บรรจุอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้า เมื่อชาวบ้านรู้เช่นนั้นแล้ว ก็พากันบังเกิดปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงช่วยกันทำความสะอาด ครั้นถึงวันเพ็ญเดือน 3 ก็พาญาติโยมทั้งหลายทำบุญ จนเป็นประเพณีสืบต่อกันมา ในปีพุทธศักราช 2455 พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ได้ออกธุดงค์วิเวกเพียงลำพังองค์เดียว ได้ไปพำนักปักหลักบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำสาริกา จังหวัดนครนายก ณ ถ้ำสาริกาแห่งนี้ ท่านได้รู้เห็นธรรมอันอัศจรรย์ และได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆ หลายประการ อย่างตอนที่ท่านรู้สึกว่าโรคเจ็บท้องที่เคยเป็นประจำชักกำเริบ และมีอาการรุนแรงขึ้นตามลำดับ แต่ด้วยเหตุว่าท่านได้บำเพ็ญบารมี กำลังใจในการปฏิบัติที่สั่งสมไว้มากในพระบวรพุทธศาสนา ท่านจึงตัดสินใจออกไปนั่งสมาธิ เจริญอสุภกรรมฐาน จนกระทั่งจิตเกิดความอัศจรรย์ 3 วัน 3 คืน พอจิตของท่านอิ่มตัวจากการประพฤติปฏิบัติ ได้เกิดนิมิตต่างๆ ขึ้นมา จึงนำสิ่งที่ได้พบเห็นมาพิจารณาธรรม ในข้อที่ว่า กายะทุกขัง อริยสัจจัง คือว่าพิจารณาว่ากายเป็นทุกข์ ไม่ทำให้เกิดความสุขให้เรา ระหว่างการภาวนา ท่านระลึกได้ว่า ท่านเคยปรารถนาพุทธภูมิ ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า จึงค้นลงอีกไปว่า ปรารถนาตอนไหน พอเห็นว่าปรารถนาเมื่อสมัยพระศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้า จึงเห็นว่าผ่านมานานแล้ว ท่านเล่าอีกว่า ถอนความปรารถนานั้น มุ่งมั่นความพ้นทุกข์ในปัจจุบันชาติ จากนั้นเกิดเหตุการณ์นิมิตว่า มียักษ์ตนหนึ่งจะเข้ามาทำร้าย แต่ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ ยักษ์ได้ยอมแพ้และได้เนรมิตกายกลับเป็นเทพบุตร กล่าวอ้างตนเป็นพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง ในกาลเวลาต่อมา จิตท่านจึงรวม เห็นโลกทั้งโลกราบเรียบ เตียนโล่งเสมอด้วยลักษณะทั้งสิ้นภายในจิต แนวทางปฏิบัติของหลวงปู่มั่น ภูริทัตตมหาเถระคืออะไร โดยแนวปฏิบัติที่ท่านยึดมั่นมาตลอดชีวิตนั้น คือธุดงค์ และธุดงควัตร ข้อสำคัญที่สามารถยึดมั่นมาตลอดจนวาระสุดท้ายของชีวิต มีเจ็ดประการ คือ 1. บังสุกุลิกะคธุดงค์ คือ ถือนุ่งห่มผ้าเป็นบังสุกุล 2. บิณฑปาติกังคธุดงค์ คือ ถือภิกขาจารวัตร เที่ยวบิณฑบาตมาฉันเป็นนิจ เอกปัตติกังคธุดงค์ คือ ถือฉันในบาตรใช้ภาชนะใบเดียวเป็นนิจ 4. เอกาสนิกังคธุดงค์ คือ ถือฉันหนเดียวเป็นนิจ 5. ครุปัจฉาภัตติกังคธุดงค์ คือ ถือลงมือฉันแล้วไม่ยอมรับเพิ่ม 6. เตจีวริตังคธุดงค์ คือ ถือใช้ผ้าไตรจีวรสามผืน 7. อารัญญิกังคะ คือ ถือละเว้นการอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้าน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระกรรมฐานแห่งยุค ตำนานชีวิตของท่านถูกกล่าวขานกันไม่รู้จบ เป็นที่ประจักษ์แก่ศิษย์ผู้ใกล้ชิด ถึงญาณความรู้กว้างขวาง แม่นยำทุกด้าน หาผู้เสมอได้ยากยิ่ง มีผู้สนใจในธรรมปฏิบัติ ได้ติดตามศึกษา อบรมจิตใจมากมาย ศิษยานุศิษย์ของท่านได้แพร่กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ธรรมะของหลวงปู่มั่น เป็นธรรมะที่ออกมาจากใจ เฉียบคม เต็มไปด้วยข้อคิด ปัญญา เป็นมรดกตกทอดมาให้ลูกหลานชาวพุทธ จนถึงทุกวันนี้ บทความนี้จึงขอส่งต่อเป็นวิทยาทานดีๆ ให้เราชาวพุทธศึกษาและนำไปปฏิบัติกัน คำสอนของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยวาสนา มีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าลืมตัว อย่าลืมวาสนา โดยลืมสร้างคุณงามความดี เสริมต่อภพชาติของเราที่เคยเป็นมนุษย์ จะเปลี่ยนแปลง และกลับกลายหายไป เป็นชาติที่ต่ำทราม ท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์ หรือกำลังจน จนน่าทุเรศ เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้น หรือยิ่งกว่านั้นก็ได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆ ไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดีกรรมชั่ว เรามีทางสร้างได้ เช่นเดียวกับผู้อื่น เกิดมาแล้วก็แก่ เจ็บ ตาย แต่ก่อนจะตาย ทานยังไม่มี ก็ให้มีเสีย ศีลยังไม่เคยรักษา ก็รักษาเสีย ภาวนายังไม่เคยเจริญ ก็ให้เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียที ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ด้วยความไม่ประมาท นั่นละจึงสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน ผู้มีปัญญาไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามมา ไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญาได้เห็นในธรรม ซึ่งเป็นปัจจุบัน ควรเจริญความเห็นนั้นไว้เนืองๆ ควรรีบทำเสีย ผู้มีปัญญาจึงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไป จะไม่เกียจคร้าน ขยันหมั่นเพียร ทั้งกลางวันและกลางคืน จะเอาอะไรมาเพิ่มอีก ก็ถ้าหากตายไปในวันนี้ วันพรุ่งนี้ สิ่งต่างๆ ที่เคยมี และผ่านเข้ามา ตะเกียกตะกาย ดิ้นรนไขว่คว้า ทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ของเรา ไม่ควรยกโทษผู้อื่น หรือเพ่งโทษผู้อื่น ถึงแม้นผู้นั้นจะไม่ดีก็ตามที เพราะการเพ่งโทษผู้อื่น จะนำความวิบัติสู่ตนโดยไม่รู้ตัว ความเผลอสติมักพาให้ผู้นั้นยกโทษผู้อื่น และพยายามยกคุณตนเอง แทนที่จะยกคุณผู้อื่น ยกโทษตนพิจารณา วิธีการภาวนา คือ วิธีสังเกตตัวเอง สังเกตจิตที่มีนิสัยลุกลิก ไม่อยู่เป็นปกติสุข ด้วยการมีสติตามระลึกรู้ความเคลื่อนไหวของจิต โดยมีธรรมบทใดบทหนึ่ง เป็นคำบริกรรม เพื่อเป็นยารักษาจิตให้ทรงตัวอยู่ได้ ด้วยความสงบในขณะการภาวนา ท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์ หรือกำลังจน จนหน้าทุเรศ เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้น หรือยิ่งกว่านั้นก็ได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆ ไม่มีใครหนีอำนาจ หลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดี กรรมชั่ว เรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกันกับผู้อื่น ผู้สงสัยกรรม หรือไม่เชื่อกรรมว่ามีผล คือ ลืมตน จะกลายเป็นผู้มืดบอดอย่างช่วยไม่ได้ เราต้องการของดี คนดีจำต้องฝึก ฝึกจนดี จะพ้นฝึกไปไม่ได้ งานอะไรก็ต้องฝึกทั้งนั้น ฝึกงาน ฝึกตน ฝึกสัตว์ ฝึกตน ฝึกใจ นอกจากตายแล้วจึงหมดการฝึก คำว่าดี จะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้วแน่นอน คนมีทานย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน เป็นที่เคารพรักในหมู่ชน จะตกอยู่ในทิศใด ย่อมไม่อดยากขาดแคลน จะมีสิ่งหรือผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจนทนทุกข์ ผู้มีทานประดับตน ย่อมไม่เป็นคนล้าสมัย บุคคลทุกชั้นไม่รังเกียจ บุคคลใดปฏิบัติแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตายในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุข ความยินดีน้อยหนึ่งในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น ท่ามกลาง หรือที่สุดสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรถือเอา อย่าลดละท้อถอยความเพียร ธรรมเป็นสมบัติกลาง และเป็นสมบัติของทุกคนที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้ามิได้ผูกขาดไว้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ ต่างมีสิทธิ์ครอบครอง เป็นเจ้าของได้ด้วยการปฏิบัติดีของตนด้วยกัน หลวงปู่มั่น ภูริทัตตมหาเถระ ละสังขารเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2492 อายุ 79 ปี 56 พรรษา ณ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ซึ่งต่อมาอัฐิของท่านได้แปรสภาพกลายเป็นพระธาตุในหลายที่ ได้มีการแจกตามจังหวัดต่างๆ ที่ได้รับส่งตัวแทนมารับ ขอได้รับความขอบคุณจากช่องเรื่องเล่าลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการ ธีรวัฒน์ ภาววิจารณ์ ขอบคุณครับ